สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ จะมารีวิวเบื้องต้นสำหรับ รถ Kawasaki Z650RS นะครับ ผมเพิ่งได้รับมาเมื่อประมาณวันที่ 28 ธันวาคม 2565 นะครับ จะมาดูคร่าวๆว่า Z650 คันนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดสเปคข้อมูลเดี๋ยว ไปดูตอนท้ายนะครับ ว่าสเปคของ Z650 เนี่ย มีสเปคอย่างไรบ้างนะครับ ดูที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟ LED นะครับ เป็นโคมกลม แล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้ง ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดิสเบรกเป็นแบบลูกสูบคู่นะครับ จานคู่ แล้วก็ ล้อแม็ก ขอบ ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ เป็นยาง tubeless ไม่มียางในนะครับ ขนาด 120/70 ยี่ห้อ เป็นยางยี่ห้อดันลอป ครับ โช้คอัพเป็น telescopic โช้คอัพคู่ แล้วก็มีระบบ ABS มาด้วยนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ถังน้ำมันถ้าจำไม่ผิดจุที่ มีความจุที่ 12 ลิตรนะครับ กระจกมองข้างแบบกลม คลัตช์ปรับ ระดับได้ มีไฟ ขอทางนะครับ ไฟขอทาง ไฟสูง ไฟต่ำ ส่วนตัวนี้สำหรับ กดทริปที่หน้าปัดนะครับ ที่เรือนไมล์ ไฟเลี้ยวนะครับ สัญญาณจอดฉุกเฉิน แตร กุญแจ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบกลมนะครับ แล้วก็มีแบบ LED ด้วย ตรงกลางนะครับ ส่วนแฮนด์ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ปั๊มเบรก นะครับ เบรกก็สามารถ ปรับระดับได้ 5 ระดับ มี off run นะครับ สตาร์ทมือ ครับ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ ด้านข้างก็จะมีตัวอักษรว่า Z650RS นะครับ เกียร์ ระบบเกียร์มี 6 เกียร์ เครื่องยนต์ 2 สูบ น่าจะเป็นที่ความจุที่ 649 ซีซีนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นฉลาก ที่พักเท้า นะครับ ด้านหลังเป็นล้อแม็กนะครับ ยางดันลอปขอบ 17 ขนาด 160/60 เป็นยาง tubeless เหมือนกันนะครับ โช้คอัพเดียว ไฟท้ายทรงตูดเป็ดนะครับ สมัยก่อนเรียกว่าตูดเป็ด ไฟเลี้ยว LED มีแผ่นทับทิมสะท้อนแสง แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียน ด้านหลังนะครับ ดิสเบรกของนิชชินนะครับ จานเบรกเดี่ยว มีระบบ ABS ตรงนี้เป็นท่อไอเสียนะครับ มีหม้อพัก มีท่อไอเสีย มีท่อออกมานะครับสองท่อรวมเป็นหนึ่งนะครับ ด้านขวาก็จะมี โลโก้ Z650RS นะครับ นี่คือรายละเอียดคร่าวๆของ Z650 ข้อควรระวังไม่ควรเติมน้ำมันจนถึงขอบถังเพราะ ความร้อนอาจทำให้น้ำมันขยายตัวและไหลเข้าไปในระบบ ควบคุมไอระเหยน้ำมันเป็นเหตุให้สตาร์ทติดยากและเครื่องยนต์เดินไม่เรียบนะครับ ให้สวมหมวกกันน็อก มาตรฐานมอก.
ส่วนหน้าปัด เดี๋ยวกดเปิดกุญแจก่อนนะครับเปิดกุญแจ นะครับก็จะมีสัญญาณไฟขึ้น สัญญาณไฟ ABS สัญญาณหัวฉีด หน้าปัดเรือนไมล์มีได้ถึง240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เรือนไมล์ตรงกลางมันสะท้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนรถแป๊บนึง ก็จะมีนาฬิกา บอกเวลาตอนนี้ 5 โมงเย็นนะครับกับ 9 นาทีทริป ใช้ไปแล้ว 34.9 กิโลเมตรฝั่งซ้ายมือเป็นน้ำมันนะครับ ขวามือเป็นความร้อน สัญญาณไฟบอกนะครับตอนเปิดกุญแจนะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับส่วนรอบ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ หน้าปัดวัดรอบมีถึง 12,000 รอบ ครับ N อันนี้อะไรน่าจะเกียร์ว่างหรือเปล่าผมยังไม่มั่นใจนะครับ ส่วน ปุ่มสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะไปควบคุมที่ แผงหน้าปัดตรงเนี้ย ตรงกลางนะครับ ถ้าเรากด ขึ้นกดลง นะครับ มันก็จะเป็น ค่าเฉลี่ยน้ำมัน แล้วก็ทริป B ใช้มา 34.9 กิโลเมตรทริป A นะครับ ส่วนที่เหลือก็ ผมก็ยังไม่ นี่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ในการใช้รถไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน อันนี้ไม่ใช่ไฟขอทางนะครับไฟฉุกเฉินก็จะกระพริบพร้อมกัน สำหรับเวลาจอดข้างทางนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ เปิดสวิตช์ละ ก็ ผม off run นะครับ เสร็จแล้วก็กดสตาร์ทมือนะครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์กับเสียงท่อนะครับ เป็นท่อเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเปลี่ยนเพราะว่าผมไม่ชอบเสียงลั่นๆผมชอบเสียงเงียบๆนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ ครับ นี่คือไฟ LED ไฟหน้านะครับ ส่วนไฟขอทาง กดที่ปุ่มนี้ครับ ผมจะลองกดดู ครับต้องบอกไว้ก่อนว่า Kawasaki Z650RS ไม่มีระบบสตาร์ทเท้านะครับ ไม่มีระบบสตาร์ทเท้า ถ้าแบตหมดต้องเปลี่ยนแบตเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอวันนี้นะครับถ้าเกิดว่า เรา สตาร์ทเครื่อง แล้วใส่เกียร์นะครับ โดยที่ไม่ได้ เอาขาตั้งขึ้น รถจะดับนะครับ ผมก็ลืมนะครับผมก็ลืมดูว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น จะใส่เกียร์แล้วก็ขับออกไปเลยมันดับ อยู่ประมาณ2ครั้งสตาร์ทใส่เกียร์ดับ2ครั้งผมก็เลยก้มลงมองดู อ๋อ มันน่าจะเป็นระบบความปลอดภัยที่ในเรื่องของการ ลืมเอาขาตั้งพื้นขึ้น ผมก็เลย เอาขาตั้งพื้นขึ้น สตาร์ทใส่เกียร์ ถึงสามารถออกตัวได้ครับ ส่วนสเตอร์หลังนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็คือ46 ฟันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็จะมีอยู่ที่ตรงบังโซ่นะครับ การบำรุงรักษาโซ่ขับ ตัวหนังสือเล็กๆนะครับ การใช้แรงดันลมยาง น้ำหนักกว่า180 กิโลกรัม แรงดันลม ใช้เท่าไหร่เนี่ย ด้านหน้า 32 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ด้านหลัง38 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อันนี้คือน้ำหนักน้อยกว่า309น้ำหนักน้อยกว่า180 กิโลกรัม นะครับ แสดงว่าด้านหลัง ต้องเติมแข็งมากนะครับผมเติม3 35ก็แสดงว่ายังน้อยไปอยู่นี่มัน36ตา สายตายาวตัวเล็กด้วย น่าจะ38นะครับ ความเร็วไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อะไรเนี่ย เดี๋ยว ใครสงสัยค่อยดูกันอีกทีครับ ผมก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องข้อมูลตรงนี้นะครับ ครับสำหรับข้อมูลสเปค รถยนต์ Z650rs เดี๋ยว ไปดูตอนท้ายกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับก็มาดู ข้อมูลทั่วไปของ Z650RS นะครับ Z650RS มีแรงม้าสูงสุดที่ 68 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ที่ 65.7 นิวตันเมตร วงเลี้ยวแคบสุด 2.6 เมตร ขนาดของตัวรถ ความยาวทั้งหมด 2,065 มิลลิเมตร กว้าง 800 มิลลิเมตร สูง 1,115 มิลลิเมตร ระยะของฐานล้อ 1,405 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ 125 มิลลิเมตร น้ำหนักรถรวม 187 กิโลกรัม เครื่องยนต์เป็น ชนิด double overhead camshaft 2 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบ 649 ซีซี ระยะชักของกระบอกสูบ 83 คูณ 60 มิลลิเมตร อัตราส่วนการอัด 10.8 ต่อ 1 ระบบสตาร์ทเป็นสตาร์ทไฟฟ้า ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ความจุน้ำหล่อเย็น 1.2 ลิตร ระบบเกียร์มี 6 เกียร์ เปลี่ยนเกียร์แบบย้อนกลับ คลัตช์เป็นแบบเปียกหลายแผ่นซ้อนกัน ระบบการขับเคลื่อนแบบโซ่ ขนาดยางหน้า 120/70 ZR17 ยางหลัง 160/60 ZR17 ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 12 ลิตร ระบบไฟ ไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรก เป็นแบบ Full LED ส่วนไฟส่องป้ายทะเบียน เป็นขนาด 12 โวลต์ 5 วัตต์ ความเร็วสูงสุดที่มีผู้ทดสอบได้ ก็อยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ครับสำหรับข้อมูลของ Z650RS ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และก็ขออนุญาตลาไปในคลิปนี้ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ